สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กินเบิดแล้วจังถ่าย กินเบิดแล้วจังถ่าย มื้อนี้อ๋อมแอ๋มกินก๋วยเตี๋ยวเบิดสองถ้วยค่ะ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเลยค่ะพี่น้อง เรากินอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ แถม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  เฮ้ย ใครอะ ไอ้เจ้าเงาะ ไอ้เจ้าเงาะตื่นกลางดึก
70 ครับ
แถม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 แดมแดมแถมแดมแดม นี่คือร้านอาหารตามสั่งและมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ เป็นร้านที่
อาหารตามสั่งเสด็จ ก๋วยเตี๋ยวเรือเสด็จ
เออ เสดิร์ด ร้านเสดิร์ด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เจะสิบอก
เดี๋ยว จะบอกกับแม่ 70 เดียว
อ๋อมแอ๋ม
อ่ะ ว้าย
แม่นฮู้แล้วแอมตะกี้บ่เนี่ย
ว้าย แม่นมข่อยเด้นั่น อย่าเฮ็ดแม่นมข่อยเด้
โอ้ย เบิ่ง บ่หยังได้เบิ่งทางหน้า คืออยู่
เอาให้
แม่นม
แท้จากใจเลย อันกระทั่งตบคือกิ่งไปแล้ว เอาทั้งตบคือกิ่งแล้ว
เอ้า เขาแสดง เขาเลยแสดงสมบทบาท
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่จ่ายให้ วันนี้ถือโอกาสเลี้ยงแม่นมนะคะ เพราะว่าแม่นมทุ่มเทมาก ปกป้องนางปทุมมาแบบเลิศแบบฉ่ำ
นี่ว่าได้ถุงน่องได้ว่าเหลือหลาย
เนี่ย ปกติกิ่งตกบันไดได้แม่ มันเล่นสมบทแค่ยังนี่
เล่น
นี่ วันนี้นะคะ นางเอกกินเบิดสองถ้วยใหญ่เลย กินก๋วยเตี๋ยว ช่วงคอนเสิร์ตกับช่วงเดิก
ผู้การจริงเขาบอกว่าสุดแต่สองสามชุดแต่เด้อ เดี๋ยว
อีหลี
แล้วก็เกิดเรื่องการกินเด้อ
เฮ้อ ก็มันอร่อยอ่ะ
มาคุย
อันนี้ชื่อร้านเสดิร์ดเลยใช่ไหมคะ
ร้านพี่เอ เอประจักษ์ชัย
เออ ร้านพี่เอประจักษ์ชัย ซึ่งเป็นเพื่อนของบอสนั่นเอง เป็นเพื่อนสนิทเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพิ่นอันสิไปนำสาวน้อยตลอดฤดูกาลเลยเด้อ บัดทีนี้เด้อ เดินสายปานหมอลำแล้วแม่บัดนี้
แม่ยกพ่อยกเพิ่นว่า
เออ
เมื่อใดสิเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงเด็กน้อยบ่ต้องสั่งยาก
เหมานี่เลยเนาะ เหมาเลย
ผัดกะเพราเด็กน้อยมี 300 กล่อง ผัดกะเพรา 300 กล่อง
จบเลยอีแม่ สุดยอด
จบเลย บ่ต้องไปอิหยังมากมาย ก๋วยเตี๋ยวบ่ อยากเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่เอ้ย
เออ
งานวันเกิดลูก
เหมา
เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ก็เหมาไปซะ
แม่นแม่ ปกติพวกเฮามีเวลาวันพิเศษพิเศษเราก็จะเหมา
เขาจะเหมา
ส่วนมากก็เหมามาแต่ข้างนอก แต่ทีนี้ถ้าเรามีอยู่ที่ในวงเรา
ก็สิได้อุดหนุน
แม่นค่ะ
แม่น ก็สิบ่ได้ไปข้างนอกยาก
พี่เป็นแฟนพี่เอบ่ค่ะ สาธุ นี่นะคะ แม่ค้าคนสวยของเรา
สวัสดีค่ะ
นี่ บ่แม่นจะกินได้แต่หมอลำแดนเซอร์ได้จ้ะ คนข้างนอกก็กินได้
เดี๋ยวก็ไปตาม
โอเค พี่ถ่ายคลิปพอดี เนี่ย หนูบอกฮอดไซแล้ว คนข้างนอกก็กินได้ค่ะ FC แฟนคลับอยากมาอุดหนุนหลังเวทีสาวน้อยก็มาได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ ถือโอกาสถ่ายโปรโมทนะคะ ร้านของเพื่อน เสี่ยวบอสโจค่ะ พี่เอประจักษ์
เอประจักษ์ชัย
พี่เอประจักษ์ชัย อ้ายเลามาอยู่บ่จ้า หนูบ่ทันได้เห็นเลาอยู่
มาอยู่ เพิ่นนอน เพิ่น
อ๋อ อ้ายเลาขับรถนะคะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะ สุดยอด อ๋อมแอ๋มกินเบิดสองถ้วยแล้วมื้อนี้ แต่ละมื้อกะตามหาได้นำหลังฮ้านนี่ล่ะจ้ะ แล้วแต่ว่ามื้อใดได้ทำเลใดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้อีแม่เป็นแม่เฒ่า
จ้า
แม่เฒ่า แม่เฒ่าพี่เอบ่คะ
แม่นจ้า
เป็นแม่ของพี่อันนี้
แม่ของพี่ฝน
เออ พี่ฝน นี่ อีแม่อายุจักปีแล้วคะนี่
59
โอ้ย ปีเดียวก็ได้เงินเดือนแล้ว ยังแข็งแรงอยู่นะคะ มาขึ้นมากับลูกกับเต้าเพิ่นค่ะ
ปีเดียวก็ได้เงินเดือนแล้วว่าซั่น
แม่เคยคิดไหมว่าจะได้มากับหมอลำแบบนี้
ไม่เคย
ไม่เคยคิดเลย ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่
ใช่
หนูก็คือกันเด้ หนูก็เพิ่งมาอยู่ได้ มื้อนี้ครบรอบปีหนึ่งพอดี มาอยู่สาวน้อย
แต่กี้เคยไปกับบันบอย สิริชัยอยู่ แต่ว่าไปขายอันเสียเงินไหมล่ะ
อ๋อ ไปเปิด เหมือน
ขายข้างนอก
ไปเป็นจ็อบ
จ้า แต่ว่าไอ้ฝนเคยไปนะเพิ่น บ่เป็นหลายเทื่ออยู่บ่นะ
ค่าที่แพง
อ๋อ แสดงว่าพี่ฝนก็มีอาชีพทำอันนี้อยู่แล้ว แม่
เพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่าง
อ๋อ ก็เลยต่อยอดได้เลย พี่น้องค่ะ
เพิ่นขาย
แซ่บอีหลีเด้ หนูบ่ได้ตั๋ว หนูนี่จะเป็นคอส้มตำ ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ตำบักหุ่งเราเฮ็ดแบบแซ่บ
ตำบักหุ่งคือบ่ขายนำล่ะแม่
พอดีละล่ะ แงนแงนแงนวัดใด
<laughs> เอาไปเผาก็ดีละ แต่นี่ก็บ่มีเวลา
แม่นบ่
ขนาดอยู่ใกล้ๆจากนี้มานี่ต้องได้พักเด้ที่จริง อันนี้บ่ได้พัก
อันนี้มื้อนี้บ่ได้พักเลย
ไปตลาด
ตำบักหุ่งแล้วตำแซ่บบ่หยัง
ของ
บ่ เดี๋ยวให้มันลงโตก่อนนะเอื้อยเนาะ อาจจะเป็นฤดูกาลหน้า
แม่นๆ มันถ้าลงโต
แม่น ให้ อันนี้ช่วงนี้จากนี้ไปฮอดปิดฤดูกาล ขายอันนี้ไปก่อนเนาะค่ะ นี่นะคะ พี่น้อง มาอุดหนุนได้นะคะ ราคาก็กันเอง ราคาเท่าๆกับข้างหน้าเลย บางอย่างก็อาจจะถูกกว่าข้างหน้าด้วยซ้ำนะคะ แต่ที่โดดเด่นมากๆเลยคือ อันนี้พูดจากใจนะคะ หนูไปมาหลายร้อยงานนี่ หารสชาติที่ถูกปากยากมาก ตามร้านข้างนอกนี้เนาะ แต่เฮาบ่ได้บอกหรอกว่าร้านจั่งใดแบบใด แต่ที่จะแบบอร่อยถูกปากหายาก นี่ขนาดพี่สุเห็นไหมคะ พี่สุยังบอกว่าแซ่บแฮง
ก๋วยเตี๋ยวนี่
รสชาติดี เพราะว่าดูพี่ฝนแล้วน่าจะแบบมีประสบการณ์เยอะ แล้วก็ใส่ใจในการเฮ็ดนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านค่ะทุกคนค่ะ ความสะอาดต้องอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่ายิ่งหมอลองหมอลำเฮาถ้ากินแล้วเจ็บท้องอิหยังจั่งซี้บ่ได้เด้ เพราะว่าอยู่เบิดคืนเนาะแม่เนาะ ความสะอาด <coughs> ความสะอาดต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้ว นี่นะคะ
มันก็เฮ็ดได้บ่เต็มที่เพราะว่ามัน
<coughs>
โยกย้ายมันบ่เฮ็ดได้บ่
แม่นอุ้ยเท่านี้ก็สุดยอดแล้วค่ะแม่ นี่ ทุกคนคะมาอุดหนุนได้นะคะ ต่อไปก็ แม่ก็สิมีหมู่หลายหั้นแหล้วผู้นั้นผู้นี้แวะมากินนักร้องศิลปินหมอลำแต่ละคนลงฉากมา ผู้ใดหิวข้าวเขาก็มา
เพิ่นประชุมเพิ่นนั่นเพิ่นประชุมบ่มื้อนี้บอส
แม่นแม่นค่ะเพิ่นก็โปรโมตให้อย่างคักค่ะ
ว่า
บอสโปรโมตให้ตลอดค่ะลงในกลุ่มลงอะไรตลอด
เพิ่นเหลือตัวเพิ่นเหลือตัวเพิ่นย้านบ่ได้ขายเพิ่นย้านใจออก
แม่ถ้าเกิดว่าอ้าวสมมุติถ้ามีคนมาเหมาอะเอา เหมือนวันนี้ บ้านฮักคนนั้นคนนี้บ้านฮักอ๋อมแอ๋มขอเหมาเลี้ยงทีมงานเหมือนเหมาหม้อหนึ่งนี่
จ้า
ราคาเอาประมาณเพื่อ
ห้าถึง
FC แฟนคลับเราอยาก
5,000 ถึง 6,000ต่อหม้อแต่เพราะว่าหม้อเอื้อยมันหม้อใหญ่
อ๋อ จ้ะ
หม้อใหญ่สุดเบอร์ใหญ่สุดเลย
ได้ ก็ได้ประมาณ 200ถ้วยบ่ค่ะได้บ่ถ้วยโฟมน้อยๆน่ะ ไม่ได้ถ้วยแบบนี้นะ เป็นถ้วยโฟมเล็กๆแบบเนี้ยแหละ ได้ถึง200ถ้วยบ่จ๊ะ
น่าจะถึง
เกือบถึง
จ้ะ
นะคะเพราะว่าหม้อใหญ่เลยนะคะ
ลางเที่ยก็ตามงบ
ไปเบิ่งหมอแหน่แม่คิด
นี่ทุกคนค่ะ เออหม้อใหญ่
หมอ ใหญ่แฮง
ตามงบ FC ก็ได้ว่าเป็นหยังว่า
อ๋อโอเ
ตามงบ FC
เพิ่นสิเหมา
คตาม
ก็ได้
ซอยเท่าใด
งบเนาะ 2,000 2,000 ก็ได้แม่นจ้ะ
แม่นจะได้เบิด
นี่นะคะพี่น้องคะถือว่าขอเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ พ่อๆแม่ๆ FC ไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักของหมอลำศิลปินท่านไหนก็สามารถมาเหมาเลี้ยงทีมงานได้หรือเหมาเป็น1,000 2,000ได้เบิดค่ะอุดหนุนอีแม่เรานะคะ แล้วก็ผู้ใดอยากมาชิมมากินหน้าร้าน มานั่งกินแบบนี้ ก็มาได้ค่ะอยู่หลังร้านนะคะ <laughs> ตามหาได้เลยหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นี่ หนูอาจจะมีเวลาว่างหลายกว่าหมู่เพราะว่า ขึ้นแค่สองฉาก หลังจากนั้นก็รอเต้ยลายาว ก็เลยสิมีเวลา
ได้
พักหลายแหน่
ได้พักหลาย ไอ้ซุปพักหลายบ่
นะคะ พี่สุขึ้นบ่อยมากค่ะถ้าลำเรื่องนี้จำปาสีต้นพี่สุขึ้นสี่
ค่ะ
เมื่อยพี่สุเป็นตัวหลักเลยแหละจ้ะนั่งไหล
บ่
นั่งอัคคีเล่นเป็นหลักๆเลย นางเอกบ่ค่อยได้อันนี้ปานใดค่ะ อื
แต่ว่าแม่ค้านี่มีเวลานี่ล่ะแค่นี้ล่ะประมาณนี้ล่ะพอสิได้งีบแหน่
ม นี่ล่ะค่ะ มีเวลาก็พอได้งีบเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่แหละช่วงตี
บ่ได้
3ตี 2ตี 3ไปนี่
จ้ะ
แล้วก็ช่วงหนักช่วงเช้าแม่นนั่นล่ะ
จักหน่อยนี่ช่วงเช้า ช่วงเช้าเตรียมรับมือเลยค่ะเพราะว่าทุกคนแบบโมโหหิวมากเลยนะบางคน
วันนี้ผมได้กินเนี่ย
แต่ว่ามันใกล้จะเบิดแล้ว
มันใกล้สิเบิดแล้วมันคอนหม้อมันคอนก้นแล้ว
สงสัยมื้อนี้คือ แม่น แม่นจะเบิดแล้ว
ว่างานผู้ใดเร็วได้กิน
ผู้ใดเร็วได้กินนะแม่เนาะ
มื้อนี้นะเฉพาะมื้อนี้แต่ว่ามื้อวานนี้ก็
จ้ะ
มันก็ส่ำมื้อนี้พอดีพอดี
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะให้เขาเจ้าทำให้ เดี๋ยวพี่โอนส่งเลขบัญชีมา เดี๋ยวพี่นับ ขอบคุณครับ โอเค อย่าลืมนะคะ ใครที่มา มาเบิ่งหมอลำค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะ อยู่หลังฮ้านนะคะ บ๊ายบาย